จังหวัดมุกดาหาร ตำรวจบุกจับ สอง ผู้ต้องหาค้ายาเสพติด พร้อมของกลางยาไอซ์ เก้า กิโลกรัม ยาบ้า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ เม็ด พร้อมอาวุธปืน หนึ่ง กระบอกและกระสุน มุกดาหาร ตำรวจนำหมายค้นบุกค้นบ้านเอเย่นค้ายาเสพติด รวบผู้ต้องหาได้ สอง ราย พร้อมของกลางเป็นยาเสพติด ตรวจค้นพบยาไอซ์หนัก เก้า กิโลกรัม ยาบ้า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ เม็ด ได้สอบสวนผู้ต้องหารับว่ามีเครือข่ายจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ขนข้ามโขงข้ามมาส่งให้ โดยมีนาย วรญาณบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พลโทเสวราชแสงผล แม่ทัพภาคที่สอง และพลตำรวจตรี ชัชชัย วงศ์สุนะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ร่วมแถลงข่าวที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง หกนาฬิกา กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกวิจิตร บุญยวรรณ ผู้กำกับการสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร หลังสืบทราบว่าที่บ้านเลขที่ สี่สิบหกทับหก ถนนสุทธิมัก ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร มีพฤติกรรมเปิดบ้านค้ายาเสพติดขายปลีกและขายส่ง จึงขอหมายค้นของศาลจังหวัดมุกดาหารที่ คหนึ่งสองห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนสั่งการชุดจับกุมนำโดยพันตำรวจตรีเดชาเวรุวนารักษ์ สวัสดิ์ ปราบปรามและกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารพร้อมพวกได้ทำการเข้าตรวจค้นตามหมายค้นของศาลจังหวัดมุกดาหารพบนายอัธนพหรือเบิร์ตคูสกุลอายุ สามสิบหก ปีเป็นเจ้าของบ้านเจ้าหน้าที่ได้แสดงหมายค้นก่อนเข้าทำการตรวจค้นจากการตรวจค้นภายในบ้านได้พบนายธนากรขันติยะอายุ สามสิบเจ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบทับห้า ถนนสุทธิมักตำบลศรีบุญเรืองอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารอยู่ภายในบ้าน เจ้าหน้าที่ทำการตรวจค้นภายในห้องนอนพบกล่องโฟมด้านในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง คือยาไอซ์จำนวน เก้า ห่อน้ำหนักประมาณ เก้า กิโลกรัมพร้อมยาบ้าจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ เม็ดได้ตรวจสอบใต้ที่นอนพบอาวุธปืนพกสั้นออโตเมติกขนาด เจ็ดจุดหกห้า มม ยี่ห้อ เวลเทอร์ จุด พี พี จำนวนหนึ่งกระบอกพร้อมแมกกาซีนจำนวนหนึ่งแม็กโดยสองผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นผู้ครอบครองยาเสพติดทั้งหมดพร้อมอาวุธปืนโดยเจ้าหน้าที่ได้กล่าวหาว่ามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายพร้อมได้ตรวจยึดทรัพย์สินรถยนต์กระบะสี่ประตูยี่ห้อฟอร์ดสีขาวทะเบียนกง หกแปดเจ็ดสาม มุกดาหารจำนวนหนึ่งคัน และสองผู้ต้องหาพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารเตรียมขยายผลเครือข่ายขายยาเสพติดสองฝั่งโขงกลุ่มนี้นำตัวมาเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป News24 สุรศักดิ์ เดวิด โชคชัย ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน